สวัสดียามเช้าครับ ได้เวลามาเก็บบ่วงแล้วครับวานใส่ไว้ สิบหลังครับ เอ้ยบ่แม่นสิบหลังใส่ไว้ แปดหลัง นี่ครับ มาหอดสถานที่ ก็ใส่ไว้ก็ใส่ไว้เพื่อครับ หนูบ่ผ่าน เงียบเลย มันน่าจะมีหยังเกิดขึ้น ที่เงียบแท้ หนีหมดแล้วบ่ ใส่ไปปากหูกับบ่มี อู้ หยา จักมันหนีไปอยู่ทางใดครับ บ่อยู่ ใส่ไว้เพื่อซื่อๆนี่ก็มีแต่ห้อยเก่าครับ บ่เคลียร์บ่หยังคือกัน เงียบกริบเลยครับ สามหลังอยู่นี่ ย้ายถิ่น เดี๋ยวไปรุ่นต่ออีก เนี่ยกับบุกปลาจังซี่ล่ะ มีแต่ปลากระถิน ลุยไป โอ้ยนี่ มึงห่างกันเนี่ย บรรยากาศ โอ้พี่น้อง บ่ผ่าน มันไปทางใดล่ะมันออกไปทางใดขวยมัน ขวยมันอันขุด บ่ผ่านครับบ่ผ่านเลย ใส่บนอีกสองหลังบ่ อือ นี่ตอนนี้มันขุดกิน สองหลังนี่บ่ผ่านซ้ำ มันไปทางใดหรอก สองหลัง ไม่มีแต้มเลย ไม่เป็นไรครับ โอ้สามหลังอยู่นี่ก็เงียบกิ๊บเลย บ่ผ่านครับทั้งนี้ อืม มันอยู่คือเก่าอยู่ หนูบ่ผ่าน สามหลังเรายังบ่มีแต้มเลยครับ เดี๋ยวไปลุ้นต่อครับ จะมีแต้มบ่ โอ้พี่น้องหลังนี่ผ่านอยู่ ต่ำซื่อๆ ต่ำ แต่บ่ติดครับ หลุด มันหลุด นกกระแตแต่แวด สงสัยลูกมันอยู่แถวนี้แหละ อีกหลังนึง อู้ยัง ยังวะ หนูยังแลนเซ่ โอ้แลนเขาหุ้น มันคือบ่ต่ำบวง โอ้ เปลี่ยนอึดเติดด้วยครับ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน มันบ่ผ่าน มันบ่ออกมาทางนี้สงสัยมันแลนไปทาง ข้างนอกครับ มันติดรั้วออกบ่ได้ อืม ตัวใหญ่อยู่ครับบางหัน โอ้นี่มันเข่าหู้นี่ เอา ไว้ก่อนอันนี้ไว้ก่อน อืม เดี๋ยวเป็นรุ่นต่อครับ ใส่แบบนี้เท่าใดว่าสอง ใส่ไปสองหลังบ่ อู้ ลั่นฟ้าว หลังนี้ลั่นฟ้าว เออ อหย่าง ยางก็เริ่ม ยางเปลี่ยนใหม่แต่ว่าลวด ลวดมันแข็งแล้วครับ อันนี้บ่ผ่านเลย เออ สิหมานบ่ล่ะบาดนี้ พี่น้องเอ้ย เพิ่งส่งเลยคือบ่เป็นตะหมานซั่นบ่ หนูก็มีอยู่นะ ไปล่ะไปไปไสเนาะบาดนี้ สิมีแต้มให้ได้รับชมบ่ เอาละ อยู่ใส่นอบาทนี่ โอ้ นี่ก็บ่ผ่าน เนี่ยพี่น้อง โอ้มันออกมาทางนี้ นี่ กัดใหม่ๆอยู่นี่ เดี๋ยว ปล่อยมันไว้ก่อน จุกจังหวะใหม่ หนูมันออกมา นี่ หก แปด นั่นแหละหยุดใส่อีก อืม ใส่นอ เป็นจังไดล่ะ เป็นตะหมานบ่ เงียบกิ๊บ ว้าว อันนี้ผ่าน ตำซื่อๆเออมื้อนี้ บ่หมานเสย สงสัยบ่หมานเสย มันคือเงียบกัน มันไปทางใดหมดแล้วครับ บ่หมานบ่หมาน อ๋อมันบ่ผ่านเลยตัวนี้ มันออกไปทางใดล่ะ ว่าอันนี้ต่ำบวง อือ มันต่ำจังใดเนาะ เอาหญ้ากัดกินต่ำพร้อม เอาไม้นี่ เดี๋ยวปล่อยถิ่มไว้ก่อนเอาไว้แก้มือ นี่แหละอยู่นี่หาหลังเลย เงียบ หนูบ่ จักว่ามันหนีไปทางใดหมด เงียบกริบคือเก่า นี่หาหลัง หาหลังเงียบ มันก็บ่ผ่าน ใส่อ้อมดักหัวดักท้าย หูมันนี่ หลังท้ายอืมพี่น้องหลังท้าย น่าสิเอาเรื่องแล้วล่ะ หลังสุดท้ายโอ้หนูมันเลียนขึ้นข้างบน ได้ละนี่ไงโอ้ตัวใหญ่อยู่ครับ ว้ายตัวเดียว ตัวเดียวก็คุ้ม มันนี่ตัวเดียวคุ้มปุ่น โดดเยงๆอยู่ ว้า เอา ถือว่า ใส่ใหญ่อยู่ครับตัวนี้ เดี๋ยวจัดการก่อนครับ นี่ครับพี่น้องได้แต้มเดียว แต้มเดียวคุ้มแล้ว เอา จัดการปลดก่อน แต้มเดียวก็คุ้ม แปดหลัง ก็แน่นแต่ละบะ โอ้พันจน บ่วง นี่เลยครับ เรียบร้อยครับสวยๆแต้มเดียวพอมัน เอา เดี๋ยวจังว่ากันไหมครับ นี่ครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่ เสาร์นี้ก็คงเสียไว้ซ้ำนี้ครับ จงพ่อกัน คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ